รถเราขับออกจากท้ายซอยมาถึงหัวซอยนี่ก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน แล้วก็ที่มันมากไปกว่านั้นก็คือพอมันไม่มีรถแล่นซอยเนี่ย มันเงียบมากแล้วก็มืดมากพอเรานั่งนั่งรถจากในซอยเนี่ยออกมาที่ถนนใหญ่ ก็ยิ่งพบภาพที่มันอึ้งขึ้นอีกคือถนนใหญ่ที่มันเคยคึกคักมากเนี่ย มันเงียบ แล้วก็มืด แล้วก็วังเวงอีกแล้วฮะ พอออกมาเนี่ยจริงๆวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยแหละแต่ว่าที่มันรู้สึก มากกว่านั้นก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยพอออกมาแล้วเราอยากออกมาอีก แต่ความรู้สึกที่ดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปเห็นความทุกข์ของเขาจริงๆนะฮะผมรู้สึกเลยว่ามัน มันสามมิติมากกว่าในจอทีวีเยอะมากเลยคือ มันมีทั้ง ทั้งกลิ่น ทั้งรายละเอียดต่างๆเราเคยคิดว่ามันเป็นแค่น้ำท่วมฮะแต่เราไม่ได้เห็นชีวิตในน้ำท่วมนั้นเราเห็นภาพน้ำท่วม แล้ว คำถามที่ถามตลอดกับตัวเองคือบ้านกูจะท่วมไหมวะ แต่พอออกมาแล้วคำถามมันก็เปลี่ยนไปครับมันเปลี่ยนไปว่า เราจะช่วยอะไรคนที่บ้านเขาน้ำท่วมไปแล้วได้บ้างครับ วันรุ่งขึ้นก็ เป็นการทำรายการที่แปลกมากครับเพราะว่าไป ทำที่บ้านตัวเอง พี่ๆก็ชักชวนกันให้ยกโซฟาขึ้นไปบนโต๊ะกินข้าวให้มันสูงขึ้นไปอีก นะครับก็ ก็ขอบคุณ พี่ๆและน้องๆทุกคนมากๆที่ที่มาช่วยกันยกของนะฮะ แล้วผมรู้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีอะเวลาที่มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเพราะว่า เรามายกของที่เราที่มันไม่ได้เป็นของเราเลยเงี้ยฮะแล้วก็เราได้คนอื่นที่มายกของในบ้านเราทั้งๆที่ ก็คนละนามสกุลกับเราอะครับก็รู้สึกว่า เออดีใจนะฮะก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยยก หลังจากยกของที่บ้านของตัวเองเสร็จก็ ไปต่อที่พุทธมณพุทธมณฑลสายสองนะฮะไปดูพี่บอยทาซานบอยจากกลุ่มนักเดินป่าอาสากู้ภัย ที่ไปช่วยกู้ภัยอยู่แถวบริเวณนั้นซึ่งแถวนั้นนี่ก็น้ำถึงเอวละ ที่พุทธมณฑลก็ สองข้างทางเนี่ยคึกคักมาก ระหว่างที่รถเราผ่านไปเราก็เห็นร้านขายของแปลกๆที่ มีแค่ฤดูนี้เท่านั้นที่จะมาขายกันนะครับก็มีตั้งแต่ขายอิฐบล็อก ขายเรือ ขายโฟมนะครับขายเสื้อชูชีพก็มี เออก็เห็นเลยว่าเออ เออเราเราไม่เคยคิดนะฮะว่าว่าของพวกนี้จะมาตั้งขายอยู่ริมถนนกรุงเทพ ที่มากไปกว่านั้นก็คือก็มีคนมาซื้อด้วยและแต่ละอย่างก็ก็ไม่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะก็แพงอยู่ ก็ดูเป็นเป็นของจำเป็น <laughs> ของของยุคนี้ไปซะแล้วคือถ้าอยากรู้ว่าบ้านจะท่วมไหมเนี่ยให้สังเกตว่าถ้าเริ่มมีเรือมาขายเนี่ย ท่วมแน่เพ่นได้เลย พี่บอยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามาทำอะไรที่นี่ครับ
คือจริงๆเราเนี่ยเป็นกลุ่มนักเดินป่าอาสากู้ภัยแล้วก็รวมตัวกันก็ก็คือมากู้ภัยนี่แหละแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นแค่กลุ่มนักเดินป่าที่รวมตัวกันทั่วประเทศ
อืม อืม
หวังว่าความสามารถของนักเดินป่าบางบางอย่างบางทักษะเนี่ยจะมาช่วยคนในเมือง กู้ภัยในหลายๆเคสก็คือช่วยชาวบ้านพูดง่ายๆ
อืมเนี่ยแล้วพี่บอยเองมาจากจังหวัดอะไรครับ
นั่นนะฮะ ผมมาจากนครศรีธรรมราชนะครับมีน้องมาจากเชียงใหม่มาจากโคราชมาจากอีสานใต้รวมกันหมด
อืม อ๋อ
คือมันมันเกิดเคสมาลักษณะเมื่อก่อนตอนที่เคสที่กรุงชิงตอนเดือนเมษาเนี่ย
อืม
เพื่อนๆจากหลายกลุ่ม ทั่วประเทศลงไปช่วยเรา
อืม
คราวนี้พอเกิดเคสที่ศพเมยที่แม่ฮ่องสอนอีกเนี่ยเราก็เห็นว่าผมผมเลยก่อตั้งกลุ่มนักเดินป่าอาสากู้ภัย standby ไว้เผื่อว่าถึงเวลาเนี่ย
อืม
เหนือมาช่วยใต้ใต้ก็ควรไปช่วยเหนือ
อืม
คราวนี้สิ่งที่มันซ้ำเติมอย่างที่เราเห็นก็คือคราวนี้มันเกิดภาคกลาง ซึ่งมันยากมากในการที่เราจะเข้าพื้นที่กู้ภัยน้ำป่าในเมืองกรุงคือผมจะเรียกมันว่าอย่างนั้นเพราะว่า หลายเคสเนี่ยที่เราคุยกันว่านี่มันไม่ใช่น้ำท่วมนะคุณกำลังเจอกับน้ำป่า
อืม อืม
แล้วมันไหลเข้าป่าคอนกรีตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากสำหรับเราคือทักษะนักเดินป่าจริงๆใช้ได้ยากมากในพื้นที่ที่เป็นเป็นป่าคอนกรีต
อืม อืม เพราะอะไรครับพี่
เอ่อบางพื้นที่มันเป็น ตอกซอกซอยมีทั้งเรื่องอันตรายทั้งเรื่องไฟฟ้าทั้งเรื่องเอ่อบ้านชาวบ้านที่เราไม่สามารถปีนข้ามกำแพงเพื่อไปอีกบ้านหนึ่งได้เพราะในป่าเราเดินข้ามตัดภูเขาไปช่วยเขามันง่าย
ที่ที่ศูนย์ทหารที่อยู่ใกล้นะครับ อ่าคุณคุณอาเมมเลยครับศูนย์แปดมีใครขออยู่ไหม โอ้นู่นบันไดเลย
พี่บอยก็พาเดินเข้าไปนะครับใน ในซอกซอย
ทุกพื้นที่เราเข้าไปอย่างนี้ก่อน
ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองเดินในน้ำในระดับเท่าเอวนะครับในปีนี้
คือเราต้อง
ก็ลากเรือกันเข้าไป กับพี่บอยแล้วก็เพื่อนของเขานะฮะ ก็ได้รู้เลยว่า โหเวลาเดินในน้ำนี่มัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วพี่บอยบางทีเขาเขาบอกว่าเขาเดินเป็นกิโลเพื่อที่จะเข้าไปช่วยกู้คนออกมานะครับ
ตายวิทยาบ้านใต้ถุนน่ะ
นี่ครับให้ให้พวกผู้ชายหาผ้าครับผ้านวมผ้าอะไรเก่าๆมาปิดพวกเหล็กพวกนี้ซะ มามาปิดซะครับมาปิดซะ
ซึ่งคำแนะนำหนึ่งที่พี่บอยจะให้เสมอๆคือว่า
ครับ ขึ้นลง
ให้ทุกคน คิดขีดจำกัดของตัวเองไว้ว่าแค่ไหนเนี่ย
ฝากฝังด้วย นะครับโชคดีนะครับ
ถึงควรจะออกจากบ้านได้แล้ว นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอจนถึงขีดสุดเนี่ย มันจะ ยากที่เราจะออกมาได้เองแล้วก็จะเริ่มเป็นภาระของคนอื่น พี่บอยช่วยเล่าระบบจัดการของกลุ่มที่มาช่วยให้ฟังนิดนึงฮะ
ครับ คือกลุ่มเราทำงานเป็น คือมีตัวหลักๆอยู่ สามสี่ คน เสร็จแล้ว ใครว่างก็จะมาวอลลุ่มกันมาช่วยกันเคส by เคสไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เราทำงานอยู่อยู่ สามสี่ อย่างก็คือเราทำงานใน สาม พื้นที่ พื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ที่น้ำยังไม่ท่วม ตามหาหัวน้ำ หัวน้ำในที่นี้ก็คือลักษณะของน้ำที่มันผุดอยู่ตามท่อเพิ่งผุดใหม่ๆหัวน้ำที่ผุดอยู่ตามรอยแยกของพื้นดิน อยู่ดีพื้นที่แห้งมีแต่ฝุ่น แต่น้ำผุดขึ้นมา
อืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นเขาเรียกรหัสของมันว่ามันไม่ใช่ธรรมดามีอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ชาวบ้านธรรมดาหรือคนเมืองจะไม่รู้จัก
อืม
ตาน้ำอันเนี้ยนั่นคือลักษณะของน้ำใหญ่ดันน้ำใต้ดิน
อืม
แล้วก็ดันให้ทุกที่มันเอ่อขึ้น ถ้าน้ำหัวน้ำอันนี้ลอดผ่านเส้นไหน ไม่มีทางที่เราจะกั้นมันได้ เพราะมันจะดูดน้ำใหญ่มา
คือถ้าเริ่มผุดนี่แปลว่าใกล้ท่วมแล้ว
ครับเอ่อเป็นสัญญาณแรกที่ที่เราต้องจับตา
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้อง ต้องต้องทำก็คือถ้าเราหาหัวน้ำเจอเราก็จะกากบาทว่าพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็แจ้ง on Facebook on เพื่อนหรือแจ้งก็แจ้งแจ้งไป
ครับ
แน่นอนไม่มีใครเชื่อสิ่งระดับที่สองเราก็จะ ดูว่าพื้นที่ที่เริ่มท่วม ก็คือคอน้ำ
อืม
ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคอก็คือยังยืนได้ยังเดินได้ยังไงได้
อืม อืม
คอจะกลายเป็นตัวเมื่อกระแสน้ำมันไหล
อืม
นี่กำลังจะอัปเกรด
ฮะ
อ่าคอน้ำก็คือน้ำเอ่อขึ้นมาเหมือนน้ำท่วมธรรมดา
อืม
น้ำท่วมเจิงๆเพราะว่าน้ำตัวใหญ่เริ่มมาดัน
อืม
มาดันให้เอ่อจากตามท่อ
อืม
แล้วเริ่มล้างคราวนี้น้ำสะอาดมาหมดพวกนี้เราจะได้กลิ่นน้ำคลองน้ำสะอาดนั่นคือน้ำเหนือที่เดินทางมาถึงนี่แล้วนึกออกไหมครับมันจะดันน้ำสกปรกพวกนี้ไปพอเริ่มไหลแบบนี้เนี่ย
นะ
คราวนี้น้ำป่าตัวจริงก็คือตัวมัน จะเข้าปกคลุม ยังอยู่ได้นะครับยังอยู่ได้ใช่ไหม มัน เราไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้วหรือว่าเราจะย้ายของในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆเพราะว่ามันมี
ผมรู้สึกว่า
บางอย่างเนี่ยต้องเตรียม
เท่าที่เท่าที่เคยฟังข้อมูลน้ำมาจากหลายๆคนเนี่ย
น้ำยังมาอีก
ผมรู้สึกว่าพี่บอยเป็นคนที่อธิบายน้ำได้ อย่างสนิทสนมมากคือเขาอธิบายน้ำเหมือนว่าน้ำเป็นเพื่อนเขาอะฮะ แล้วเขามักจะบอกเสมอว่าน้ำมันมีชีวิตเวลาเขาพูดถึงน้ำเนี่ยมันคล้ายๆพูดถึงคน สิ่งหนึ่งที่ที่ได้จากการฟังพี่บอยก็คือ เขาบอกว่าคนกรุงเทพอ่ะอยู่ไกลธรรมชาติ แล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่บนคอนโด เรากินอาหารด้วยไมโครเวฟ เราพึ่งพาเทคโนโลยีมาก มันทำให้เราไม่ได้มองฟ้า ดูน้ำแล้วก็รับสัมผัสจากลมอะไรเงี้ยคือ เราไม่ได้สังเกตเลยว่าธรรมชาติอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วเราก็พยายามควบคุมมันตลอดเวลา เหมือนที่เราพยายามกันน้ำไม่ให้เข้ากรุงเทพเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มันต่อสู้ได้ยากมาก นั่นคือ สิ่งปกติ คือคุณจะต่อสู้กับความปกติเนี่ยมันยากมาก เพราะว่ามันผิดปกติฮะ
คือเราต้องทำความรู้จักกับ ความกลัว ธรรมชาติสอนให้เรากลัวเราก็ต้องทำความรู้จักกับมัน แล้วก็แก้ไขโดยอะไรบางทีแก้ไขก็คือการยอมรับมัน ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แก้ไขโดยการดิ้นรนที่จะจะสู้กับมัน เอ่อมันยากไง ที่จะสู้กับสิ่งที่ที่มันเกิดเป็นสามัญ
อืม
อืมเพราะงั้นง่ายที่จะ ยอมรับความจริง ไม่ซับซ้อน
ครับ
งั้นถ้าผมฝากได้เนี่ย ผมฝากหน่วยงานทุกคือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องอยู่ ง่ายที่จะพูดความจริงแต่ถ้าคุณคิดจะพูดอะไรที่มันซับซ้อนเมื่อไหร่คุณจะใช้เวลาในการเอ่ยคำพูดนั้นนานกว่า
ซึ่งผมว่ามันก็เป็นความแตกต่างกันอยู่ประการหนึ่งเหมือนกันของคนที่อยู่ใน ในจังหวัดที่น้ำท่วมอยู่เสมอๆกับคนกรุงเทพซึ่งเราจะเห็นเลยว่าคนกรุงเทพครั้งนี้ หวาดกลัวแล้วก็ตื่นตระหนกมาก ผมว่าอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีหลายคนเลยที่ในช่วงชีวิตเขาอะยังไม่เคยเจอน้ำท่วมกรุงเทพมาก่อน ส่วนคนที่เคยเจอเนี่ยก็คงไม่คิดแล้วล่ะว่า ในชีวิตนี้จะได้เจอน้ำท่วมอีก แต่ที่มันทำให้คนกรุงเทพตื่นกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะว่า เราอาจจะเชื่อก็ได้ว่า เราควบคุมมันได้ฮะแล้วพอมาถึงวันหนึ่งที่เราควบคุมธรรมชาติไม่อยู่ เราก็ไปไม่เป็น
เรารอดมาบ้านเราเล็กกว่านี้สิบเท่า ที่ส่วนตัว
ก็การที่ได้เดินเข้าไป กับพี่บอยนะครับแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้
โอกาสเดียวที่คุณจะทำได้
ช่วยเหลือหรือว่า หรือว่าอพยพใครออกมาเลยสักคนนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการที่แค่พี่บอยได้เดินเข้าไปในในหมู่บ้านที่รถวิ่งไม่ได้แล้วแล้วก็เงียบมากคนก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ยบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อ๋อมีปั๊มมีอะไร ครับ
การที่เขาเดินเข้าไปคุยด้วยแค่คุยด้วยเนี่ย
แค่ให้ข้อมูล
ผมว่าความรู้สึกของชาวบ้านที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นรู้สึกดีขึ้นว่าเออยังมีคนที่เป็นห่วงเขายังมีคนที่เข้ามาหาเขาแล้วก็เข้ามาบอกข้อมูลที่จำเป็นกับเขา
เนี้ย ไม่ไม่ไหลผ่านไม่ถ่ายเท น้ำเน่า
เออก็นึกถึงสุภาษิตต่างประเทศนะครับที่เคยอ่านมาเขาบอกว่า ความสุขเนี่ยเวลาเราแชร์กันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแต่ความทุกข์เวลาแชร์กันมันจะลดลงครึ่งหนึ่ง อืมผมว่ามันจริง วันถัดมาก็มีนัดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับไปคุยกับขบวนการกู้โลก ชื่อเท่มากไปคุยที่ราบสิบเอ็ดเพราะว่าขบวนการกู้โลกเนี่ยเขาประสานงานกับราบสิบเอ็ดอยู่ ก็คุยกับพี่ต้นซึ่งเป็นหัวหน้าคนหนึ่งนะฮะในในหน่วยนี้ แกก็เล่าให้ฟังว่า กลุ่มของแกเนี่ยเป็นพวกชอบเล่นเกมแบบ ผาดโผนนิดหน่อยคือตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นบีบีกันยิงเพนบอลอะไรเงี้ยนะฮะก็มารวมตัวกัน พอ พอมันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะ รถที่เรามีอยู่หรือว่าความสามารถทักษะที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถไปช่วยคนอื่นได้บ้างไหมก็มารวมตัวกันแล้วก็เริ่มออกไปเป็นหน่วยอาสาเพื่อที่จะไปกู้ภัย